ก็เดี๋ยวนี้จะมา ลองนะครับ Connect ตัว BonLighting นะครับ ของเราที่เป็นตัว RM Pro ตัวนี้ก็ใช้ได้ทั้งสัญญาณอินฟราเรดแล้วก็ สี่สามสาม สำหรับการสั่งงานสวิตช์นะครับ ก็ในในกล่องมันจะมีแถมไอ้นี่มาให้นะ แถมสายมาให้นะครับ ก็ผมเคยลองยี่ห้ออื่นแล้ว หัวตรงนี้มันต้องยาวๆนิดนึง
อืม
อ่าถึงจะเสียบถึงจะเสียบเข้าแล้วก็จะติดนะครับ ก็คือใช้สายของมันดีที่สุด ส่วนตัวอะแดปเตอร์ที่ใช้อ่ะก็ใช้ หนึ่ง แอมป์ขึ้นไปนะครับ ได้หมด มีก็มีด้านหน้าตรงนี้ตรงนี้เป็นไฟกระพริบนะครับ เพื่อบอกสัญญาณ ก็จะช่วยในเรื่องของการติดตั้งตอนตอนเบื้องต้นนะครับ กับการสั่งงาน ไอ อาร์ Remote แล้วก็ข้างหลังของมันก็จะมีตรงนี้ใส่ power เนาะ ตรงนี้ใส่สำหรับการรีเซ็ตนะครับ ก็หมายความว่าเราเอาเข็มจิ้มลงไป นะครับ แล้วมันก็จะรีเซ็ตตัวมัน อ่าโอเค แต่เดี๋ยวเรา ต่อดูกันปึ๊บ การกระพริบตรงนี้ นะครับ มันจะมีกระพริบแล้วหยุด กับกระพริบถี่ๆต่อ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 กัน นะครับ กระพริบแล้วหยุดเนี่ยจะเข้าเป็น เอ พี mode ก็คือว่าเราต้อง connect Wi-Fi โดยตรงผ่านมัน แต่ว่าถ้ากระพริบทีๆทีๆทีๆอ่ะหมายความว่าอันนั้นคือ connect ด้วย Auto Mode ได้ ก็ใช้แอปตัวนี้นะครับ BonLighting ที่เป็นตัวสีฟ้า ตัว B สีฟ้าเป็นตัวล่าสุดแล้ว อ่ะก็คืออันนี้เขาก็จะถามนะครับว่าเราจะ sign in ด้วยข้อมูลจากไหนนะครับ ถ้าถ้าบางคนมีที่ Google อยู่แล้วก็ sign in ที่ Google ได้เลย Apple ก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าที่ BonLighting อ่ะก็คือว่ายังไงก็ต้องสร้าง Account ที่นี่อยู่แล้ว นะครับ ปึ๊บอันนี้เราก็กดเข้าไปกัน อ่ามันก็จะถามว่าจะให้เราลิงก์กับ Google Account นะครับ หรือว่า Apple ไอ ดี หรือเปล่า อันนี้ก็คือแล้วแต่นะ อ่าถ้าลิงก์ก็จะได้ข้อมูลจาก Google Account มาหมดเลยนะครับ ก็ถ้าลิงก์ Apple ไอ ดี ก็ได้ข้อมูลจากจาก Apple มาหมดเลย อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบ แล้วก็จะมีปุ่ม skip อยู่ข้างบน นี่ผมจะกด skip นะ เพราะผมไม่อยากอยู่ใน ดึงข้อมูลมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะโอเค พอถึงหน้านี้ก็ก็พร้อมทำงานแล้วนะครับ เราก็จัดการ add อ่ะ เนี่ย เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นตัวใหม่อ่ะมัน มันมาเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลย จะต้องเปิดบลูทูธนะ อ่ะทีนี้พอถึงหน้านี้มันก็จะถามว่าเอ่อจะให้ connect กับตัวระบบ Wi-Fi ของที่บ้านนะอันไหน อันนี้ก็คือถ้าเป็นอยู่ในบ้านก็ต้องใช้ เอ เอส เอส ไอ ดี เดียวกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นของที่ร้านก็เลยเข้าอันนี้นะครับ มันก็จะมี อ่าเข้า password Wi-Fi อันนี้เป็น password Wi-Fi ของที่บ้านนะครับ อ่าก็กดเข้าไป มันก็จะทำการ connect นิดนึง ก็สังเกตว่าไอตัวไฟกระพริบเนี่ย เนี่ยเห็นไหมดับแล้ว เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะกระพริบแปลกๆ แล้วก็จะดับไปนะครับ ก็คือถ้าดับเนี่ยหมายความว่าการ connect ตัวตัว ไอ อาร์ Remote เนี่ยสมบูรณ์ อ่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะถามว่า เอ่อ จะเอา ไอ อาร์ Remote ตัวนี้ใส่ไว้ในห้องไหนนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ พอดีอันนี้เรามีเรามี room อยู่ที่ออฟฟิศนะครับ อันนี้ไอไอไอห้องต่างๆเนี้ยสามารถ create ได้ สามารถย้ายอุปกรณ์ที่หลังได้นะครับ อันนี้เราก็เอาเข้าออฟฟิศปึ๊บ แล้วก็เขาจะให้ตั้งชื่อนะครับ ตัว device ตัวนี้ เราก็ตั้งชื่อ อาร์ เอ็ม O อืม นะครับ ซึ่ง ซึ่งตัวนี้ก็ อันนี้ก็คือถ้ามันมีสายต่อสำเร็จเนาะ ก็จะสามารถจัดจัดการเรื่องอุณหภูมิกับเรื่องความชื้นได้ แต่พอดีอันนี้มันไม่มี อ่ะ เรียบร้อย สามารถหยุดได้แล้ว ได้โลโก้ของตัว อาร์ เอ็ม Pro เนี่ยโผล่มาในระบบของเราแล้วนะครับ ก็ ก็อันล่างก็จะเป็น Home เป็น Routine เนาะ เป็นเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับตัว User นะครับ ซึ่งนี้ก็คือเป็นมีนะครับ เพราะยังมีเรื่อง Home เห็นไหม Manage Home ก็คือว่าอาจจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยหลายหลัง อ่า โอเค ต่อมา Invite Member อันนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อให้ลูกภรรยาหรือคนที่อยู่ในบ้านเนี่ย ยิง คิว อาร์ Code อันนี้แล้วก็ได้สิทธิ์การใช้งานในบ้านนะครับ แล้วก็ต่อมา Add Voice Assistant เนี่ยก็คือ add พวกนี้พวก Google อ่า พวก Google พวก Google Nest นะครับ อืม แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวก Health แล้วเนาะ ส่วนใหญ่ๆก็จะเป็น สี่ อันแรกแหละ อ่ะ ก็กลับมาที่ Home อ่ะ ทีนี้ตัว อาร์ เอ็ม Pro เนี่ยมันก็ มันก็สั่งการผ่าน สัญญาณ ไอ อาร์ สำหรับการควบคุมทีวีกับการควบคุมแอร์ใช่ไหมอ่า เราก็ เราก็กดเข้ามาปุ๊บ อ่า Applicant ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีทีวี มีแอร์นะครับ มี Set Top Box มี Smart ที วี มีแฟน มี bulb อะไรพวกนี้ แต่คือพวกนี้ต้องใช้ ต้องใช้ ไอ อาร์ ในการควบคุมนะครับ ถึงจะสามารถ อ่า สั่งให้ สั่งให้ สั่งให้ตัวอุปกรณ์ต่างๆนะตรงนั้นนะทำงานได้ ซึ่งอันนี้มีเพียบนะครับ ก็มีคนถามก็จะมี จะมีการ การใช้งานแบบ อ่า ส่วนใหญ่เราก็เปิดแอร์เนาะ เปิดแอร์ เปิดทีวีอยู่ข้างบน พัดลมก็จะได้เป็นรุ่นที่มันแบบมีรีโมทกดอ่ะ อ่า ส่วน Set Top Box กับ Smart ที วี เนี่ยก็จะต้องเป็นแบบ เป็นแบบรีโมทกดรุ่นเก่าเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแบบคล้ายๆเป็นแบบพวก Android หรืออะไรพวกนี้จะยังใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าพวกนั้นเป็น เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ก็อันล่างสุดอันนี้เป็นเป็นตัวที่ที่ที่สำหรับการ learning สัญญาณ สี่สามสาม นะครับ กับสัญญาณ ไอ อาร์ อันนี้สามารถกด learn ได้ ถ้าแบบถ้าแบบ Air คือคือทีวีกับ Air เนี่ย ข้อมูลที่เขาใส่มา มันจะเป็นข้อมูลที่ที่เป็นแบรนด์ที่มันเป็น worldwide นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Samsung Sony นะเอ่อ แอล จี อะไรพวกนี้ที่มันเป็นแบรนด์ worldwide เขาจะใส่มาให้ แต่ว่าเป็น local brand นะครับ ยกตัวอย่างเช่นบ้านเราอาจจะแบบมี Air Air Central เนาะ Air Central Air พวก Daikin อะไรพวกนี้ พวกนี้มันเป็นแบรนด์ที่เป็น local เราก็จะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้เต็มที่นะครับ เราต้องมาเราต้องมาสร้างใน user define ข้างล่างตรงนี้ นะครับ เพื่อทำการควบคุม ก็คือพอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะถามว่ากดปุ่มเปิดอ่าอันไหน ปุ่มปิดอันไหน เพิ่มเปลี่ยนช่องอันไหน เพิ่มเสียงลดเสียงอันไหนอะไรเงี้ย เราก็กดตามนั้นนะครับ ก็ก็จะสามารถสร้างรีโมทได้เหมือนกันอ่ะแต่เดี๋ยวเราจะเราจะสร้าง อันนี้เราจะคุม คุมแอร์ก่อนเนาะอ่ะเรากดแอร์ นะครับ ก็จะขึ้นมา อันนี้ก็คือจะ searching นะครับ เราใช้ Mitsubishi อ่าเห็นไหมมี Mitsubishi มาแล้ว อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ กด Mister Slim เนาะ เป็นตัวที่แบบใช้กันบ่อยๆ ซึ่งซึ่งมันจะให้มาสาม option เสมอนะครับ อ่าก็คือถ้า option ที่หนึ่งกดแล้ว ไม่ไปก็เปลี่ยนเป็น option สอง option สามอย่างเงี้ย อ่าเราก็กด test option หนึ่งก่อน อ่าก็จะมีนะครับ ก็อันนี้สังเกตนะ เราจะใช้กับแอร์ตัวนู้นเนาะ เรากด turn off off ไหม อ่ะ อ่ะ เห็นไหมนี่เรากด turn off แล้ว นะครับ ก็สังเกตว่าแอร์ปิด อ่ะ สักพักนึงอ่ะลองกด turn on ดู อ่ะเห็นไหม แอร์เปิดนะครับ แล้วเราเองก็คือคือต้องยอมรับนะว่า มันไม่สามารถทำได้ทุกอย่าง นะครับ อย่างแบบเดี๋ยวเจอแอร์แบบมีมีสวิงเนาะมีแบบปัดซ้ายปัดขวาอะไรอย่างเงี้ยในบางรุ่น อ่าคือคือพวกนั้นทำไม่ได้ <laughs> มันก็จะมีมันก็จะมีโหมด cooling mode temperature เนี่ยอ่าให้ให้เราปรับได้ อันนี้ยี่สิบห้า เห็นไหมยี่สิบสี่ ยี่สิบสามอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้คือปรับได้ ถ้าเป็นแบบโหมดนะครับ ก็จะมี cooling มี auto มี heat มี dry อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี wind speed นะครับ เพิ่มความแรง อ่าจะมีแบบ auto แล้วก็เพิ่มความแรง อ่านี้เราก็ต้องลองกดดูว่าว่าแอร์ของเราเนี่ยทำงานแล้วได้ได้ตรงตามหรือเปล่านะครับ ถ้าแอร์ของเราเนี่ยทำงานได้ตรงตามเนี่ยเราก็กด it will work it work well นะครับ อ่าถ้าทำแล้วคือแอร์มันรับแค่บางคำสั่งนะครับ แล้วก็ไม่โอเคเนี่ยเราก็กด not work พอกด not work เนี่ยมันก็จะไป option สอง แล้วเราก็กดใหม่
อืม
option สองก็จะเหมือนอันนี้เลย หน้าตาเหมือนกันเปี๊ยบเลย แล้วก็กดไปดูว่าโอเค การทำงานมันมันได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าถ้า option สอง work well เราก็กด work well ถ้า option สองไม่ work เราก็กด not work มันก็จะ switch ไปที่ option สาม
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นคืออันนี้ก็ก็ต้องลองดูว่าแอร์ที่เราติดตั้งอยู่เนี่ยอันไหน แต่ก็คืออันเนี้ยเท่าที่เราลองดูก็ใช้ได้เนาะ เพราะมันเป็น Mister Slim
อืม
อ่าโอเค เราก็กด work well อ่ามันก็จะบอกว่าเสร็จเรียบร้อย พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มันก็จะถามว่าไอแอร์ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ในห้องไหนเพื่อเพื่อทำการจัดกลุ่มนะครับของอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านเราก็กดอยู่ที่ออฟฟิศเพราะว่าอันนี้อยู่ที่ออฟฟิศ นะครับ แล้วก็ให้ตั้งชื่อนะครับ ก็เราไม่เปลี่ยนเนาะตั้งเป็น Air Conditioner นะครับ แล้วก็กดอ่ามันก็บอกว่าให้ยืนยันนะว่าตอนนี้ให้ Air ตัวนี้เป็น sub device ของตัว RM Pro ตัวนี้เราก็ตอบโอเค นะครับ ก็กด use now มันก็จะทำการจัดการสักครู่หนึ่ง นะครับ แล้วก็แล้วก็ปึ๊บ พอเรากลับมาที่ที่หน้าที่หน้าจอแรกนะครับ เราจะเห็นว่า Air Condition เนี่ยจะอยู่เป็น subset ของตัว RM Pro นะครับ อันนี้ก็ก็สามารถสั่งการทำงานได้อะทีนี้เราก็อยู่ที่ไหนเราก็กดงานก็ประมาณนี้นะครับ การ setup ตัว RM Pro เบื้องต้นครับผม